สวัสดีครับ ผมตั้งกองจือสองฮวงจุ้ยรวงจิงครับ พูดถึงฮวงจุ้ยนะผมชอบพูดถึงเรื่องชัยภูมิ นะ ในวิชาดูฮวงจุ้ยถือว่าชัยภูมิเป็นที่หนึ่ง ทิศทางเอ่ออันที่สองนะ เพราะชัยภูมิต้องดีก่อน นะ อันนี้คือชัยภูมิที่ฝั่งซ้ายบางกงเขียว ในวิชาฮวงจุ้ยถือว่าบางกงเขียวคือเอ่อเอ่อผู้ชาย สมาชิกสมาชิกครอบครัวผู้ชาย นะหรือเรียกว่าเสาหลักนะอาจจะเป็นลูกคนโตก็ ก็ใช่นะก็คือ ถ้าบางกงเขียวนะ มี ถนน ตัดผ่าน ส่งแต่ไม่ดีกับ เอ่อเอ่อ ผู้ชาย ทำให้ผู้ชายนะ อาจจะเป็นเสาหลักครอบครัวเนี่ย ไม่มั่นคงอาจจะสุขภาพไม่ดีอ่า อันนี้คือบ้านที่ฝั่งซ้ายบางกงเขียว มีรถรถไฟ มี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 เส้นทางรถไฟ เส้นทางรถไฟเนี่ย ก็คือไปตัด บางกงเขียวทำให้บางกงเขียวเนี่ย เออเออเสียพลัง เนี่ยเหมือนนี่นะถ้าถ้าบ้างแบบนี้นะถ้าบ้างนี่นะ เอ่อผู้ชายเป็นเสาหลักนะ เอ่อก็ก็ไม่เหมาะกับอยู่บ้านหลังนี้ อ่าแต่แต่ไม่ใช่ผู้ผู้ชายเป็นเสาหลักอาจจะเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นเสาหลักอันนั้นก็ยังไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นผู้ชายเป็นเสาหลัก รถไฟฟ้า อยู่ฝั่งซ้ายไม่ดีครับ ไม่ส่งผลดีกับ กับลูกชายผมก็มีลูกศิษย์นะครับ สนิทด้วย เขาเขามีบ้านหลายหลังเขาจะไปอยู่บ้านอันนี้ว่าเออว่าบอกว่าไม่เออไม่ดี เพราะไม่ไม่ดีกับผู้ชายเลยเขาเขาไม่เข้าไปสู่ละ ไปไปสู่หลังอื่นเพราะเขามีบ้านหลังหลายหลังด้วย ครับ